ที่ ฉีดนาโนไอซีที่ฝรั่งมันออกด้วยนะครับ ดูฝรั่งนะครับ แตกยอดนะครับแตกยอดชัดเจนนะครับใช้นาโนไอซี ฝรั่งนะครับ ติดแล้วไม่มีร่วงครับ ไม่มีร่วง โคนเนี่ยเป๊ะแล้วนะไม่มีร่วง ยังไงก็มันแข็งปึ๊กเลยนะดึงต้นโยกอย่างนี้ลูก ติดความแข็งแรงนะครับของนาโนไอซี
สุดยอดอาหารเสริมพืชมือถือ เรียกกันในชื่อว่าแคปซูลนาโน เร่งรากเร่งแตกกอถึงช่อไม่พอพืชลงหัวใหญ่โต ผลผลิตคิดแล้วได้มากโค
ฝรั่งเต็มเลยนะครับดอก
นาโนเขาดี
แตกใบใหม่ด้วยนะออกดอกเต็มเลยนะครับ เหมือนกันกล้วยเหนียวเหมือนกันไม่มีร่วงไม่มี
ลดต้นทุนผลผลิตไม่ทิ้งนาโนเขาดีจริงใช้แล้วจะร่ำ
แรงเลยนะครับ ก็ดกพอสมควรนะครับดกมากเลย
เกษตรกรยุคใหม่ร่ำรวยทันใจจนต้องร้อง สุดยอดอาหารเสริมพืชมือถือ เรียกกันในชื่อว่าแคปซูล
ลูกนี้ก็เริ่มใหญ่แล้วนะครับ
เร่งรากเร่งผลแตกกอถึงช่อไม่พอพืช
เหนียวครับเหนียวไม่มีร่วง
ผลผลิตคิดแล้วได้มากโคไม่ได้คุยโมแคปซูลนาโน
ใส่ผสมเกสรนะครับเราใช้นาโนไวซีนเราจะได้ โฟพึ่งผสมเกสร
ลดต้นทุนผลผลิตไม่ทิ้งนาโนเขาดีจริงใช้แล้วจะร่ำรวย
นี่นะครับ เริ่มผูกแล้ว ออกมาแล้วนะครับพึ่งอีกแล้วต้นนี้
อาหารเสริมเพิ่มผลผลิตใช้นาโนเพียงนิดผลผลิตทันใจ
เริ่มใหญ่แล้วครับ โอ้โหนี่ครับ
ผักโตไวสร้างรายได้
เนื้อแน่นปักเลย
อาหารเสริม YIC นาโนเร่งดอกผลให้โตปรับสภาพพื้นดินดี
ติดเริ่มออก
ใช้แล้วเห็นผลทันทีผลผลิตมากมีมีเงินใช้ไม่ขาดมือ เกษตรกรยุคใหม่ร่ำรวยทันใจจนต้องร้อง สุดยอดอาหารเสริมพืชมือถือเรียกกันในชื่อว่าแคปซูล
ต้นเหนียวครับนะครับไม่มีร่วง
รากเร่ง
แข็ง
แต่กอถึงช่อไม่พอพืชลงหัวใหญ่โต ผลผลิต
ไม่มีร่วง มีลูกใหญ่แล้ว
ไม่ได้คุยโมแคปซูลนาโนเขาดีจริง
ลูกใหญ่แล้ว
หรือส่วนผสม
ไม่มีร่วงไม่หล่น
ใช้นาโนว่าเจ๋ง ลดต้นทุนผลผลิตไม่ทิ้งนาโนเขาดีจริงใช้แล้วจะร่ำรวย
ออกเต็มเลยดอก ติดไม่ร่วงครับติดแล้วไม่ร่วงอะไรสี่ติดแล้วไม่มีร่วง เต็มเลยนะครับ
เกษตรกรยุคใหม่ร่ำรวยทันใจจนต้องร้อง สุดยอดอาหารเสริมพืชมือถือเรียกกันในชื่อว่าแคปซูลนาโน เร่งรากเร่งผลแตกกอดึงช่อไม่พอ
นะครับ ดอกเต็มเลย
หัวใหญ่โต ผลผลิตคิดแล้วได้มากโคไม่ได้คุยโมแคปซูลนาโนเขา
แต่ดอกเต็มนะครับ
จริง ใส่นาหรือสวนผสม
นะครับ ติดแน่นเลย
นิยมใช้นาโนว่าเจ๋ง
สวยเด็ดเลย ห่อเรียบร้อยนะครับ
ผลผลิตไม่ทิ้งนาโนเขาดีจริงใช้แล้วจะร่ำรวย
ออกเป็น ต้นแค่นี้เอง
แคปซูลนาโน ยอดเทคโนนวัตกรรมใหม่ๆ มาเพื่อพี่น้องเกษตรกรของไทย
เล็บนี้มาชมติดต่อนะครับ ใช้นาโน
เพื่อความสดใสได้อยู่ดีกินดี เพิ่มผลผลิตด้วยเทคโนโลยีลดต้นทุนได้มีกำไร ปัญหาขาดทุนหายหมดกลับมาสวยสดใช้แคปซูลนาโน
ครับ นะครับจากบ้าน น้องเอกุยที่กุยบุรีนะครับตอนนี้เราก็มาดูฝรั่งนะครับหลังที่เราดูต้นเล็กๆมาคราวที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่า ตอนนี้นะครับ ดูลูกนะครับ ใหญ่กว่ามือแล้วนะครับ ใหญ่กว่ามือแล้วดูห่อนะครับ
คุณสมบัติเสริมพืชมีครบครันผู้คนขยัน
ดูครับ เบลเลอร์เลยนะครับ
เด้อค่ะเด้อ
นะครับ ตรงไหนก็มีนะครับห่อไว้เรียบร้อยนะครับ
น้องเกษตรกรให้เราเด้อค่ะ
ต้นเบลเลอร์เลยนะครับ นี่ฝรั่งนาโน ห่อไว้นะครับ นี่ก็มีนะครับ
ใช้แคปซูลนาโน
โอ้ลงไปใต้ต้นนะครับ
กำไรมา
ห่อไว้อย่างดิบดี
ให้พี่น้องสุขเกษมเปรมปรีผลิตภัณฑ์ดีๆต้องแคปซูล
นี่ครับ
ได้กำไรมากพอพืชงาม ติบโตต้องใช้แคปซูลนาโน
เต็มเลยนะครับ ออกดอกเรื่อยๆ ทั้งที่นี่นะครับขึ้นมาแล้วดูนะครับ โอ้โห ครับ ต้องขอบอกว่าใหญ่มาก
อยากมีกำไรใช้แคปซูลนาโน
นี่ มาพี่บิ๊กครับลูกนี้พี่บิ๊ก
ทำให้พี่น้อง
นะครับ หลังสุดยอดนะครับ
แคปซูลนาโน
นี่นะครับนี่ก็ห่อไว้
ได้กำไรมาก
ก็ห่อไว้นะครับ
ต้องใช้แคป
ออกดอกก็ยังออกอีกนะครับออกเรื่อยๆนะครับ ดกนะครับดกมาก
Yes I can แคปซูลนาโนสุดยอดเทคโนนวัตกรรมใหม่ๆมาเพื่อพี่น้องเกษตรกรของไทยเพื่อความสดใสได้อยู่ดีกินดี
โอเคนะครับ ลูกเลยแน่นเลยนะครับ ดูความใหญ่ความโตของมันนะครับ
เพิ่มผลผลิตด้วยเทคโนโลยีลดต้นทุนให้มีกำไร
ยอด เต็มเลยนะครับ
ปัญหาขาดทุนที่หายหดกลับมาสวยสดใช้แคปซูลนาโน
โอเคนะครับ โอเคนะครับ
เร่งรากเร่งผลเร่งโตด้วยแคปซูลนาโนช่วยทันได้
นี่ครับเรียกรา ติดพื้นนะห้อยติดพื้นเลยนะครับดูนะครับดูลูก
สบาย ไม้ดอกไม้ประดับก็ใช้ได้
ว้าวเลย
พืชสวนพืชไร่ทั้งนาข้าวไร่มันของดีๆส่งตรงถึงบ้านมาช่วยให้ท่านเพิ่มผลผลิตทั่วกัน คุณสมบัติเสริมพืชมีครบกันผู้คนขยันให้อยู่ดีกิน
ห้อยเต็มไปหมดเลยนะครับ โอ้โหดูนะครับ
ดี
แย่งกันออกเลยนะครับ
มาแล้วเด้อค่ะเด้อ Yes I can ผลิตภัณฑ์แคปซูลนาโน
นี่ครับแย่งกันออก
มาซอยพี่น้องเกษตรกรไทยแล้วเด้อค่ะ
เต็มทั้งโซนแล้วนะครับ ช่อนี้พวงเบลอเลยนะครับ มาครับ ติดดินเลยนะครับ <laughs> เวลากันติดดินเลยนะครับ
อยากมีกำไรใช้แคปซูลนาโน
กิ่งแกง นะครับ
พืชสวนเติบโตได้กำไรมากม
เดี๋ยวเรานะนั่นก็เดิน
ี ทำให้พี่น้องสุขเกษมเปรมปรีผลิตภัณฑ์ดีๆต้องแคปซูลนาโน
ครับ
ลดต้นทุนได้กำไรมากโพพืชงามเติบโตต้องใช้แคปซูลนาโน
เต็มโซ่แล้วนะครับ สุดยอดนะครับบายซีนัน